รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สุขแสนสุข ไม่ต้องมีความทุกข์ สุขกันเข้าไว้ ไม่ต้องไปคิดวกวนเป็นคนกลุ้มใจสบายสบายไปตามประสา อีกไม่ช้าก็หมดอีกวัน หาความสุขกันดีกว่า โลกใบนี้ยังมีเรื่องนานา
สวัสดีค่ะ พบกับวาไรตี้แสนสนุก สุขแสนสุขทุกเช้าวันศุกร์เวลา 9:30 น.ค่ะ
การแพทย์ไคโรแพรกติกนะคะ เป็นวิธีธรรมชาติบำบัด เราจะใช้มือในการจัดปรับกระดูก เราจะไม่ใช้ยา จะไม่ผ่าตัด
ว่าโลกใบนี้ยังมีเรื่องนานาให้เสาะให้หา สุขแสนสุข
ปัจจุบันคนส่วนใหญ่มีอาการปวดหลังกันมากขึ้นถึง 90% นะคะ และการรักษาที่คนส่วนใหญ่รู้จักคือการทานยา ฉีดยา และการผ่าตัด ซึ่งผู้ป่วยหลายคนไม่ค่อยชอบวิธีนี้กันมากนัก ดังนั้นจึงได้มีการรักษาความผิดปกติของโครงสร้างและการเคลื่อนไหวของร่างกาย ที่อาจทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนจากตำแหน่งปกติ โดยเฉพาะกับกระดูกสันหลัง การรักษาด้วยการแพทย์ไคโรแพรกติกจะเป็นการรักษาทางเลือกใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในการรักษาอาการปวดหลังค่ะ
การแพทย์ไคโรแพรกติกนะคะ เป็นวิธีธรรมชาติบำบัด เราจะใช้มือในการจัดปรับกระดูก เราจะไม่ใช้ยา จะไม่ผ่าตัด แต่ก่อนอื่นเราจะต้องดูในเรื่องของสุขภาพโครงสร้างโดยรวม แล้วก็เข้าไปดูว่ากระดูกแต่ละข้อเนี่ยมันมีการคลาดเคลื่อนผิดตำแหน่งอย่างไรบ้าง แล้วเราก็จะใช้มือในการจัดปรับ
ซึ่งปัจจุบันการแพทย์ไคโรแพรกติกได้รับความสนใจและความเชื่อถือจากคนไทยมากขึ้นนะคะ เพราะได้รับการรับรองจากกองประกอบโรคศิลปะกระทรวงสาธารณสุขในปี 2550 ค่ะ
ความเครียดเนี่ยเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหลายๆโรค แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตข้อกระดูกของเราเนี่ยทำงานไม่สามารถจะฟังก์ชันได้ ทำให้การส่งสัญญาณของสมองไปยังส่วนต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยมันบกพร่อง ผลทำให้เรามีอาการปวดหัว ปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดเอว ปวดหลัง ถ้าเป็นมากๆเนี่ยก็จะปวดร้าวลงขา
ปัจจุบันมีนวัตกรรมการรักษาด้วยการแพทย์ไคโรแพรกติกแนวใหม่ เรียกว่า Total Body Modification ที่ช่วยปรับกลไกของร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเจ็บปวดได้เป็นอย่างดี
TBM เนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งของไคโรแพรกติกนะคะ ก็จะมีจุดเส้นประสาทเนี่ยส่งสัญญาณ ก็จะอยู่ตามแนวกระดูกสันหลังด้วย แล้วก็โยงไปยังอวัยวะตัวอื่นด้วย อย่างบางคนเนี่ยมีปัญหาปวดเข่า บางทีก็ส่งผลมาจากถุงน้ำดีเขาเหมือนกัน งั้น TBM ก็พยายามที่จะปรับให้ทุกอย่างเนี่ยมันทำงานได้ดี ปัจจุบันเนี่ยเรามีสภาวะโลกร้อน ร่างกายเรามีการสูญเสียน้ำเนี่ยมากกว่าปกติ คุณหมอมักจะแนะนำให้ดื่มน้ำเนี่ยโดยปกติประมาณ 3 ลิตรต่อวัน ก็จะเป็นการที่ดูแลสุขภาพกระดูกสันหลัง และก็อวัยวะทั้งหมดของเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาการปวดเนี่ยเราก็ควรที่มาตรวจเช็คกระดูกสันหลังบ้าง เพื่อให้คุณหมอมีการปรับในเรื่องข้อกระดูกให้มันทำงานได้ดีขึ้น
สำหรับผู้ที่สนใจการแพทย์ไคโรแพรกติกทางรายการนั้นมีคำถามมาฝากค่ะ ว่าผู้ที่มารักษาการแพทย์แบบไคโรแพรกติกส่วนใหญ่จะมีอาการเกี่ยวกับอะไร ส่งคำตอบมาตามที่อยู่นี้นะคะ 5 ท่านแรกที่ส่งคำตอบมาจะได้รับบัตรตรวจสุขภาพจากคลินิกกายภาพบำบัดดีสปายไคโรแพรกติกค่ะ สนับสนุนโดยคลินิกกายภาพบำบัดดีสปายไคโรแพรกติก